โอเค สวัสดีน้องทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้พี่ก็ มาลงคลิปไอตัวที่เราจะแตกไฟล์ mod นะครับ แล้วก็ทำได้ทุกอันเลยนะครับ ทำทุกอันจริงๆ ทุกคนอ่าพี่บอกไว้ก่อนว่าจะใช้อันไหนก็ได้นะครับ เวลาเราแตกไฟล์เนี่ยจะใช้เป็นตัว แซด เอ ก็ได้หรือ Rs ก็ได้นะครับ ก็คือสองตัวนี้เดี๋ยวพี่ลากออกมาให้ ก็คือตัวนี้ เฮ้ย ไม่ใช่ แซด เอ ตัวนี้นะครับ นี่ครับ แซด เอ ตัวข้างล่างนี่เลยนะครับ แต่ส่วนตัวเนี่ยพี่จะใช้เป็น Rs นะครับ ส่วนไฟล์เนี่ยลง mod เนี่ยนะครับ พี่ก็จะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ โอเคไหม เอ้ย ไม่ทิ้งคลิปนี้เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ในคลิปหน้าแล้วกัน คลิปหน้าเนี่ยจะเป็นคลิปลง mod ภาพสวยนะครับ ก็เลยเอาคลิปเนี้ย มาลงตามที่บอกไว้นะครับ ว่าวิธีการตัดจะอยู่ใต้คลิปนะครับอามา ทีนี้อธิบายมาเยอะพอแล้วนะครับ มาเข้าสู่เนื้อหากันบ้าง เปิดเข้ามาในตัว Rs เลยนะครับ น้องๆทุกคนปัดขวาครับ ปัดขวาเป็นไหมอย่างเงี้ยมันจะมาโผล่อย่างเงี้ยเห็นไหมปัดมาอย่างงี้นะครับ โอเคนะ รู้เรื่องอันนี้ไปที่ดาวน์โหลดครับ เอ่อดาวน์โหลดเนี่ยพี่ลง การแตกไฟล์ไปแล้วนะวิธีการแตกไฟล์ของมันนะฮะ ก็เหมือนตัวตัวทั่วทั่วไปนะครับ ก็คือเห็นตรงนี้ไหมมันจะมีเป็นไฟล์ zip กับไฟล์ที่แตกแล้วไฟล์ที่แตกแล้วจะเป็นแบบนี้ อันนี้คือไฟล์ zip นะครับ วิธีการแตกไฟล์กดตรงเพิ่มเติมด้านล่างเลยนะครับ ขวาล่างนะเห็นความว่าเพิ่มเติมไหม กดไปเพิ่มเติมนะครับ แล้วทีเนี้ย เห็นคำว่าแตกไฟล์ไปที่ไหมกดที่แตกไฟล์ไปที่แล้วกดคำว่าตกลงครับ น้องๆก็จะได้เป็นไฟล์ตัวนี้ออกมานะครับ อ่ะทีนี้ทำไงต่อครับ กดไปที่แมปภาพสวยกดอีกทีนึงนะครับ แล้วกดคัดลอกอย่างนี้ได้เลยนะครับ กดคัดลอกไปเลยนะครับ แล้ววิธีการวาง เราอย่าพึ่งนะ เรากดไปตรงนี้เลขศูนย์เลยนะเห็นเลขศูนย์ไหมเลขศูนย์ตัวนี้นะครับ ทีนี้กดเข้าไปที่ Android ครับ Android ตรงนี้ไปที่ Data นะครับ data นะ Data นะครับ ทีนี้เข้าไปที่ตัวเกมของเรา นี่ตัวนี้ หรือว่าน้องๆไม่ต้องเข้าอะไรน้องๆกดวางไปเลยนะ กดวางไปเลย กดคำว่าวางไปเลย แล้วนี้จะขึ้นคำนี้มา แล้วกดนำไปใช้ และก็เขียนทับไปเลยครับ แค่นี้เสร็จครับ ครับ ที่พี่กดข้ามเพราะว่าพี่ลงไปแล้วนะ พี่ยังไม่อยากลง โอเค อัน เมื่อเมื่อกี้โฆษณาเข้า เมื่อกี้โฆษณาเข้านะทุกคนนะ โอเคไหมผ่าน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  ทีนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วหลังจากนั้นน้องๆก็กดเข้าเกมมาได้เลยนะครับ แล้วก็มีวิธีลงกันอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่น้องๆยังไม่เคยพบเคยเจอ ถ้าเป็นไฟล์อีกแบบหนึ่งทำยังไง ไฟล์อีกแบบหนึ่งคือยังไงอะ มันก็จะเป็นไฟล์ zip เหมือนกันนะ อันนี้ก็เป็น mod อาร์ วี skin ของพี่นะครับ พี่กดแตกไฟล์เหมือนกันนะครับ กดแบบเดิมเลยนะครับ ก็จะได้ตัวนี้ออกมานะครับ อันนี้จะเป็น Android มาให้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัว Android มาให้ แล้วทำไงต่อครับ เออเราก็จะจะคัดลอก Android ก็ได้นะ แต่เราเป็นพี่พี่ไม่คัดลอก Android พี่เข้ามาตรงๆเลยนะครับ กดเข้ามาเรื่อยๆจนเห็นคำว่า Resource แล้วคัดลอกคำว่า Resource ไปกดคำว่าคัดลอกครับ ในนั้นก็ back ครับ ไปถึงเลขศูนย์เลยนะ เข้าไปที่ Android Data เหมือนเดิมครับ แล้วก็เข้าไปที่ตัวเกมของเรานะครับ ตัวนี้นะ กดเข้าไปที่ไฟล์ครับ แล้วก็วางเลย กดวางด้านนี้นะ วางทับตัว Resource ที่เรามีนะครับ แค่นั้นเอง ง่ายๆครับ เสร็จ หลังนั้นเข้าเกมเล่นได้ปกติเลย mod อะนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับน้องๆทุกคนนะครับ ก็ฝากด้วยนะฮะ ใครยังไม่เข้าใจการลงนะฮะ อยากได้วิธีการลง mod แบบไหนเพิ่มเติมบอกพี่นะครับ ทำได้ง่ายๆสบายๆแน่นอนนะฮะ สอนได้ทุกแอปนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้นะฮะ ขอให้ถึงสักสิบไลค์เป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับ อยากลงคลิปให้ทุกวันนะแต่คนตัดต่อพี่ก็ ดันเป็นโควิดไปก่อนนะฮะ เออ พี่จะต้องตัดเองนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ ฝากด้วยนะ อืม กดไลค์เป็นกำลังใจนะฮะ จะได้ลงคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ บุยบุยฮะ